สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหลอนลั่นหู มาฟังประสบการณ์ขนหัวลุกกันครับ เสียงนาฬิกาดิจิทัลบนโต๊ะทำงานส่งเสียงเบาๆ บอกเวลาเที่ยงคืนตรง เอกนั่งอยู่ลำพังในออฟฟิศชั้นที่ 22 ของตึกระฟ้าใจกลางเมืองที่ควรจะคึกคัก แต่ในเวลานี้กลับเงียบสงัดจนได้ยินเสียงระบบปรับอากาศที่ครางหึ่งๆ อยู่บนเพดาน เขาไม่ใช่พนักงานขยัน แต่เขาคือเหยื่อของงานด่วนที่เจ้านายเพิ่งโยนลงบนโต๊ะตอน 5 โมงเย็นพร้อมคำสั่งว่าต้องเสร็จก่อนเช้า แสงไฟนีออนเหนือหัวบางดวงเริ่มกระพริบทีๆส่งเสียงจีจีเป็นจังหวะที่น่ารำคาญใจ เอกพยายามเพ่งมองหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่สว่างจ้าจนปวดตา ตัวเลขในตาราง Excel เริ่มพร่ามัว เขาถอนหายใจยาวพลางเอื้อมมือไปหยิบแก้วกาแฟที่เย็นชืดมาดื่ม รสชาติขมฝาดทำให้เขาตื่นตัวขึ้นเล็กน้อย แต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกไม่ใช่คาเฟอีน แต่กลับเป็นความรู้สึกที่ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว ในออฟฟิศแบบเปิดโล่งที่เต็มไปด้วยข้อกั้นพนักงานสีขาวซีด แสงสว่างครอบคลุมเพียงบริเวณที่เขานั่งอยู่ ส่วนมุมอื่นๆ ของออฟฟิศนั้นจมอยู่ในความมืดสลัว เอกพยายามปลอบใจตัวเองว่าเสียงตึกตึกที่เขาได้ยินคือเสียงการขยายตัวของตึกไม้หรือท่อประปา แต่มันกลับเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอเหมือนคนเดินจงกรมอยู่แถวห้องเก็บเอกสาร เขาตัดสินใจลุกขึ้นเดินไปที่ตู้กดน้ำเพื่อล้างหน้าล้างตา ทุกย่างก้าวที่เขาก้าวลงบนพื้นพรมมันดูเงียบเชียบจนน่าประหลาดใจ เมื่อเขาเดินผ่านเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องใหญ่ที่ตั้งอยู่มุมมืด จู่ๆแสงจากหน้าจอของมันก็สว่างวาบขึ้นมาเอง เครื่องเริ่มทำงานและส่งเสียงครืดคราด เขาหยุดกึก หัวใจเต้นรัว แผ่นกระดาษค่อยๆ เลื่อนออกมาจากเครื่อง เขาเอื้อมมือที่สั่นเทาไปหยิบมันขึ้นมาดู มันไม่ใช่เอกสารงาน แต่มันคือภาพถ่ายขาวดำที่พร่ามัวของแผ่นหลังคนคนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของเขาเอง ในชุดที่เขาใส่อยู่ตอนนี้ เอกรีบหันขวับไปมองที่โต๊ะตัวเอง แต่ที่นั่นไม่มีใคร มีเพียงหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ยังคงส่องสว่าง ความหวาดกลัวเริ่มกัดกินใจ เขาพยายามจะกดลิฟต์เพื่อหนีกลับบ้าน แต่เมื่อกดปุ่มลูกศรลง ลิฟต์กลับไม่ทำงาน ตัวเลขดิจิทัลเหนือประตูลิฟต์ค้างอยู่ที่ชั้น 44 และไม่เคลื่อนไหว เอกตัดสินใจจะเดินลงทางบันไดหนีไฟ แต่ทันทีที่เขาเปิดประตูหนีไฟออกไป ลมเย็นเยือกที่ส่งกลิ่นเหม็นอับเหมือนซากศพก็ปะทะเข้าหน้า แสงไฟฉุกเฉินสีแดงสลัวทำให้บันไดดูยาวไกลไม่มีที่สิ้นสุด เขาได้ยินเสียงหัวเราะเล็กๆ ของเด็กดังมาจากข้างล่าง และเสียงเล็บขูดกับราวบันไดเหล็กด้านบน เขาปิดประตูใส่กลอนทันทีและถอยกรูดกลับมาในออฟฟิศ ตอนนี้ความจริงเริ่มบิดเบียว นาฬิกาบนข้อมือของเขาบอกเวลาเที่ยงคืนตรงเท่าเดิมไม่เปลี่ยนไปแม้แต่นาทีเดียว เขาเริ่มสังเกตเห็นว่าข้อกั้นพนักงานรอบตัวเขาเริ่มมีคนนั่งอยู่ พวกเขาไม่ใช่เพื่อนร่วมงานที่เขารู้จัก แต่เป็นเงาดำมืดที่มีรูปร่างเหมือนคน นั่งพิมพ์คีย์บอร์ดที่ไม่มีเสียง บางคนก้มหน้าจมคางชิดอก บางคนคอหักพับไปด้านหลัง แต่ยังคงขยับนิ้วทำงานอย่างบ้าคลั่ง เอกพยายามวิ่งกลับไปที่โต๊ะเพื่อเก็บของ แต่พบว่าโต๊ะของเขาถูกแทนที่ด้วยโต๊ะไม้เก่าๆ ที่มีเครื่องพิมพ์ดีดโบราณตั้งอยู่ บนเครื่องพิมพ์ดีดมีกระดาษที่ถูกพิมพ์ซ้ำๆว่า ยังไม่เสร็จ ยังกลับไม่ได้ เขาหันไปมองหน้าต่างกระจกบานใหญ่ที่มองเห็นวิวเมือง แต่สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่แสงไฟจากตึกอื่น กลับเป็นความมืดมิดสนิทที่ไม่มีดาวสักดวง ราวกับว่าตึกนี้ถูกตัดขาดออกจากโลกภายนอก และลอยเคว้งอยู่ในความว่างเปล่า ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์สำนักงานบนโต๊ะก็ดังขึ้น ก้องสะท้อนไปทั่วห้องที่เงียบกริบ เอกลังเลก่อนจะรับสาย เสียงปลายสายคือเสียงของเขาเองที่กำลังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด และขอร้องให้ใครสักคนบอกวิธีออกไปจากที่นี่ เสียงนั้นแหบฟร่าและเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ก่อนจะตัดสายไปพร้อมเสียงขย่ำกระดูก ความสยองขวัญทวีคูณเมื่อเพดานออฟฟิศเริ่มหยดของเหลวสีดำข้นที่มีกลิ่นเหมือนเลือดเก่าลงมาบนพื้นพรม เงาดำเหล่านั้นเริ่มลุกขึ้นจากเก้าอี้ และค่อยๆ หันหน้ามาทางเขา ใบหน้าของพวกมันไม่มีตา ไม่มีจมูก มีเพียงปากที่ฉีกกว้างจนเห็นเหงือกสีซีด พวกมันเริ่มกระซิบกระซาบคำว่า กำหนดส่ง กำหนดส่ง เอกวิ่งหนีไปตามทางเดินที่ดูเหมือนจะยืดออกไปเรื่อยๆ เขาผ่านห้องประชุมที่ตอนนี้ผนังกระจกกลายเป็นกระจกเงา ที่สะท้อนภาพเขาในสภาพที่แก่ชรา ผมร่วงและผิวหนังเหี่ยวย่น ราวกับว่าเขาติดอยู่ที่นี่มานานหลายสิบปี เขาพยายามทุบกระจกแต่ไม่เป็นผล ท้ายที่สุดเขาตัดสินใจวิ่งกลับไปที่โต๊ะทำงานเดิมของเขา หวังว่าถ้าเขาทำงานให้เสร็จ เรื่องบ้าๆนี้อาจจะจบลง เขานั่งลงและเริ่มพิมพ์งานอย่างบ้าคลั่ง นิ้วของเขาเริ่มถลอกและมีเลือดซึมแต่เขาก็ไม่หยุด เสียงหัวเราะของเด็กคนเดิมดังขึ้นข้างๆหู พร้อมลมหายใจเย็นๆที่รดต้นคอ พี่เอก งานยังไม่เสร็จเหรอคะ เขาไม่กล้าหันไปมอง ได้แต่พิมพ์ไปเรื่อยๆ ในขณะที่เงาดำเหล่านั้นเริ่มล้อมรอบตัวเขา และนาฬิกาก็ยังคงหยุดนิ่งอยู่ที่เที่ยงคืนตรง เป็นเวลาทำงานกะดึกที่จะไม่มีเช้าวันใหม่สำหรับเขาอีกต่อไป เอกไม่ได้ยินเสียงตัวเองหายใจอีกต่อไป มีแต่เสียงรัวคีย์บอร์ดที่ดังสะท้อนอยู่ในโสตประสาทอย่างบ้าคลั่ง เลือดที่ปลายนิ้วของเขาเริ่มซึมเปื้อนปุ่มสีขาวของคีย์บอร์ดจนกลายเป็นสีแดงเหนียวข้น ทุกครั้งที่เขาพิมพ์ตัวอักษรลงไป แสงจากหน้าจอคอมพิวเตอร์จะสว่างวาบขึ้นมาราวกับจะสูบเอาวิญญาณของเขาเข้าไปข้างใน เงาดำรอบตัวเขาตอนนี้ไม่ได้เพียงแค่ยืนดู แต่พวกมันเริ่มขยับเข้ามาใกล้จนเขารู้สึกถึงกลิ่นสาบของศพที่ถูกแช่แข็งไว้นานปี กลิ่นนั้นมันรุนแรงจนเขาอยากจะอาเจียน แต่ลำคอของเขากลับตีบตันและแห้งผาก พี่เอก ดูนี่สิคะ เสียงเด็กผู้หญิงคนเดิมกระซิบที่ข้างหูอีกครั้ง คราวนี้เขารู้สึกถึงสัมผัสเย็นเฉียบของมือเล็กๆ ที่วางลงบนไหล่ เอกรวบรวมความกล้าที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดหันไปมอง สิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ในชุดน่ารัก แต่เป็นร่างโชกเบือดไร้ผิวหนัง ดวงตาโตโปนถลนออกมานอกเบ้า มือที่วางบนไหล่เขานั้นไม่มีเนื้อหนัง มีแต่กระดูกนิ้วที่แหลมคมขูดลงบนเนื้อผ้าเชิ้ตของเขาจนขาดวิ่น ร่างนั้นฉีกยิ้มกว้างจนเห็นขากรรไกรที่บิดเบี้ยวว่า งานพี่ยังขาดข้อมูลของคนสุดท้ายนะคะ เอกเบิกตากว้างด้วยความสยองขวัญเมื่อหน้าจอคอมพิวเตอร์เปลี่ยนจากตาราง Excel กลายเป็นรายชื่อพนักงานที่เสียชีวิตในตึกแห่งนี้ รายชื่อยาวเหยียดไหลลงมาเรื่อยๆ ราวกับไม่มีที่สิ้นสุด ชื่อของแต่ละคนระบุสาเหตุการตายที่น่าสยดสยองว่าทำงานเกินเวลาจนหัวใจล้มเหลว กระโดดตึกเพราะความเครียด หรือถูกเครื่องทำลายเอกสารบดร่าง และในบรรทัดสุดท้ายที่กำลังกระพริบรอการกรอกข้อมูล คือชื่อของนายเอกพล โดยเว้นว่างช่องสาเหตุการตายไว้ เอกกรีดร้องสุดเสียงและพยายามจะลุกหนี แต่ทว่าขาของเขากลับถูกยึดติดกับเก้าอี้ทำงานด้วยเส้นใยสีดำที่งอกออกมาจากพื้นพรม เส้นใยเหล่านั้นเริ่มชอนไชเข้าไปในกางเกง และทิ่มแทงเข้าสู่ผิวหนังของเอก เอกพยายามใช้มือปัดป้อง แต่เงาดำเหล่านั้นก็กรูกันเข้ามาหา มือที่เย็นเฉียบและเน่าเปื่อยหลายสิบคู่เริ่มลูบไล้ไปตามใบหน้าและลำคอ เขามองไปรอบๆ และพบว่าออฟฟิศที่เคยดูทันสมัย บัดนี้ผนังค่อยๆ ลอกออก เผยให้เห็นเนื้อสดๆ ที่สั่นกระตุกอยู่เบื้องหลัง ตึกทั้งตึกนี้ไม่ใช่สิ่งก่อสร้าง แต่มันคือสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่ดักจับมนุษย์มาเพื่อเป็นพลังงาน เสียงลิฟต์ที่เคยค้างอยู่ที่ชั้น 44 ดังติ้ง ประตูลิฟต์เปิดออกที่ชั้นของเขาพอดิบพอดี แต่สิ่งที่ก้าวออกมาไม่ใช่กู้ภัยหรือใครที่จะมาช่วย แต่มันคือร่างของเจ้านายที่ใบหน้าเน่าเฟะจนจำเขาเดิมไม่ได้ ในมือถือซองเอกสารสีดำสนิท เจ้านายเดินตรงมาที่โต๊ะของเขาด้วยท่าทางแข็งทื่อ เอก งานเสร็จหรือยัง ลูกค้ากำลังรออยู่ เอกตะโกนอ้อนวอนทั้งน้ำตา แต่เจ้านายกลับหัวเราะในลำคอ เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงกรวดทรายขยี้กัน ที่นี่ไม่มีทางออกเอก ที่นี่มีแต่งาน และงานคือชีวิตของแก ทันใดนั้นหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ดูดเอามือทั้งสองข้างของเอกเข้าไปในหน้าจอ ความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั่วร่างเมื่อกระดูกข้อมือของเอกถูกบดละเอียดและกลายเป็นข้อมูลดิจิทัล ร่างกายของเขาเริ่มโปร่งแสงและถูกดึงเข้าไปในโลกของหน้าจอทีละนิด สายตาของเขามองเห็นร่างกายตัวเองที่ยังนั่งอยู่ที่โต๊ะเริ่มเหี่ยวเฉา และกลายเป็นสีดำเหมือนเงาตัวอื่นๆ ที่เขาก่อนหน้านี้เขารังเกียจ ก่อนที่สติสุดท้ายจะดับวูบลงไป เขาเห็นบรรทัดสุดท้ายในหน้าจอถูกกรอกโดยอัตโนมัติว่า นายเอกพล สาเหตุการตาย คือเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทตลอดกาล นาฬิกาบนผนังดีดตัวดังแป๊ก มันเคลื่อนจาก 00.00 น. ไป 00.01 น. แสงสว่างยามเช้าเริ่มสาดเข้ามาในออฟฟิศที่ดูปกติทุกอย่าง พนักงานคนอื่นๆ เริ่มทยอยกันเข้ามาทำงาน พวกเขาเดินผ่านโต๊ะของเอกที่ว่างเปล่า มีเพียงแก้วกาแฟเย็นชืดที่เหลืออยู่เพียงครึ่งแก้ว ทุกคนคุยกันเรื่องโปรเจกต์ใหม่ด้วยรอยยิ้ม โดยไม่มีใครสังเกตเลยว่า บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ดับสนิทของเอก มีใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยความทรมานของเขาสะท้อนออกมาจากข้างในกระจก และเขากำลังกรีดร้องอย่างไร้เสียง เพื่อเตือนพนักงานคนใหม่ที่กำลังจะมานั่งแทนที่เขาในเย็นวันนี้ว่า อย่ารับงานกะดึกเด็ดขาด
ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดซับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดในการฟังเรื่องหลอนๆ ต่อไปครับ ขอบคุณครับ